สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะ เรามาพบกันต่อกับสูตรคำนวณเก่าเล่าใหม่ ซึ่งสูตรนี้เนี่ยฉันต้องบอกก่อนว่า เอ่อเป็นสูตรครบสองตัวล่างเก่าของเก่าทำไมว่าเก่าของเก่าก็คือมันเป็นเก่าของงวดที่แล้วนะคะ ซึ่งอันนี้จะลงก่อน อีกคลิปหนึ่งที่เป็นสูตรใหม่นะ ดังนั้นงวดที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะมีสูตรคำนวณครบสองตัวล่างสองสูตรด้วยกัน ซึ่งสูตรที่ลงข้างหลังเนี่ย จะไม่เข้า สูตรที่ลงแรกๆนับจากวันที่ออกนะ เขาจะมาก็เพราะว่าเขาเป็นสูตรของเก่าที่เราคำนวณแล้วเขามาหนึ่ง สองเนี่ย มาสอง หนึ่งในงวดที่ออกสาม สาม หกและสอง หนึ่ง ซึ่งสูตรนี้เราย้อนสถิติกลับไปยาวพอสังเขปตั้งแต่งวดที่ออกสี่ แปด หนึ่งและเก้า ศูนย์นะยาวพอๆกับสูตรคำนวณวิ่งบนนะคะ งวดที่ผ่านมาเนี่ย ผลรางวัลเขาออก สี่ สี่ หกใช่ไหมเออสี่ สี่ หนึ่งขออภัยสี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สี่เออศูนย์ สี่ หนึ่งอ่ะขออภัยนะคะศูนย์ สี่ หนึ่งและสี่ หกใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะมาสี่ หกนะความจริงก็แถมบนด้วยสี่ หนึ่งแต่เราดูแค่คู่ชุดสองตัวล่างเขามาที่สี่ หกล่างดังนั้นสูตรนี้ก็จึงคำนวณต่อไปในงวดถัดไปได้นะคะโดยสมการเนี่ยเหมือนเดิมค่ะหลักหน่วยล่างนะคะสองครั้งใช่ไหมบวกกับสอง คงที่นะคะเท่ากับ x บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสอง บวก หนึ่งบวกสองใช่ไหม x บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกสองนะคะอันนี้ก็คือแนวทางในการวิเคราะห์นะดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นสูตรเก่า ก็ลองไปไล่ดูนะทั้งสองคลิปก็คือคลิปเก่ากับคลิป คลิปเก่าของเก่ากับคลิปเก่าของงวดที่แล้วที่เป็นอันใหม่ มันจะมีสูตรหนึ่งไม่มาสูตรหนึ่งมาดังนั้นดิฉันอธิบายก่อนนะเผื่อบางคนย้อนไปดูแล้วเอ๊ะทำไมมันไม่ตรงกันสูตรคำนวณไม่เหมือนกันไปหาดูที่เขาใช้หลักหน่วยล่างสองครั้งบวกสองคงที่เท่ากับ x บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกสองนะคะใครเห็นพิมพ์ว่าเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะจะได้จะได้เอ่อบอกว่าโอเคเห็นค่าแต่ ได้ไม่ได้ตามหรืออะไรก็ว่าไปนะคะดิฉันบอกแล้วนะทุกๆอันน่ะมาแสดงการวิธีคำนวณเฉยๆไม่ได้หมายความว่าจะให้คุณมาตามหรือว่าไม่ได้หมายความว่ามันจะมาในอนาคตหลักหน่วยล่างสองครั้งสอง หก หกบวกหกเนี่ยเป็นสิบส อง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่เราใส่สี่เดินหน้าไปห้าและหก หกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสองก็เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งจะได้ผลลัพธ์คล้ายๆกับงวดที่ผ่านมาเพราะว่าตัวแรกเขาเหมือนกันทำไมตัวแรกเขาเหมือนกันแต่ว่าตัวแปรที่มาบวกไม่เหมือนกันนะอืมมันก็เป็นความบังเอิญนะคะหกบวกหกเป็นสิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ใส่สี่เดินหน้าไปห้า หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้าและเก้าบวกสองก็เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่านในการรับชมข้อมูลดังนั้นนะคะก็ต้องมีสติในการกลั่นกรองข้อมูลที่ดีขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจในทุกๆคอมเมนต์ที่ดีดิฉันก็ขอฝากขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมาทักทายรับชมนะบางคนเขาก็ไม่เห็นคลิปมานานแล้วเพราะมันไม่เด้งขึ้นเพราะว่าไม่ได้ลงอย่างสม่ำเสมอดังนั้นก็ขอประทานโทษด้วยนะคะเพราะว่าหยุดไปสองปีกว่าดังนั้นก็ขอขอบพระคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ